คุณทักษิณจะกลับมาวันพรุ่งนี้นะคะ ตามกำหนดการนะ แต่ว่ายังไม่มีการ confirm ใดๆทั้งสิ้นนะ ตำรวจตำรวจ แอร์พง airport จะไม่ confirm ซึ่งเขาก็จะบอกว่า confirm หกชั่วโมงก่อนนะ ก่อนที่จะมาถึงจริงต้องบอกก่อน หก ชั่วโมง แต่ถามว่าตอนนี้อยู่ไหน อยู่ที่สิงคโปร์ คือทุกคนเนี่ยอยู่ที่สิงคโปร์หมด รอ รอ รอสัญญาณนะ เอ่อ only one call เนี่ยมาปุ๊บถึงจะบินมาได้อะนะ ซึ่งก็จะเกี่ยวพันกับการเลือกนายกรัฐมนตรีวัน เอ่อ พรุ่งนี้ด้วยนะ คือนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ นะ อ่า ทีนี้เรื่องนายกรัฐมนตรีเก็บไว้ก่อนนะ ซึ่งก็เลือกวันเดียวกันด้วยนะ แต่ว่าเลือกคนละเวลา นายกรัฐมนตรีเนี่ยเลือกตอนบ่ายสาม บ่ายสามโมงนะ อ่า แต่ว่าคุณทักษิณบอกว่าจะกลับตอนเก้าโมงนะ เมื่อกี้ลูกศิษย์ถามว่าแล้วเก้าโมงเนี่ยมันเลิกอะไร เก้าโมงเป็นฤกษ์ชื่อว่าอุตรผลคุณีโจโร แต่นี่คืออาจจะไม่ได้กลับฤกษ์นี้ไง นึกออกไหม ก็คือว่าอาจจะกลับเก้าโมงครึ่งหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเวลาที่เขาจะ take off เครื่องบินน่ะ เขาใช้จุด take off หรือจุด landing ไง นึกออกไหม คือเรายังไม่รู้ว่าเขาใช้ take off หรือ landing คือในลัคนาราศีราศีกันเนี่ยนะ มันจะมีเวลาทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแปด นาที ก็คือ สอง ชั่วโมงกับอีก สี่สิบแปด นาที ถูกไหม ทีนี้ เอ่อ ชั่วโมงแรกก็คือ แปดโมงยี่สิบสาม นาที จนถึง เก้าโมงสิบ เอ่อ สิบแปด นาทีเนี่ย จะเป็นฤกษ์อุตรผลคุณีโจโร ซึ่งอาจารย์คิดว่าเขาไม่ได้กลับฤกษ์นี้หรอกนะ ก็คือเขาต้องกลับตั้งแต่นาทีที่ เก้าโมงสิบเก้า มา นึกออกไหม เก้าโมงสิบเก้า เนี่ยจะชื่อฤกษ์ว่าหัสตะภูมิปาโล หัสตะภูมิปาโลคือฤกษ์ผู้รักษาแผ่นดิน ซึ่งอาจารย์ก็เข้าใจว่าคุณทักษิณก็เกิดฤกษ์นี้แหละ หัสตะภูมิปาโลดาวฝ่ามือ เพราะว่าคนที่จะรับราชการได้เนี่ย อย่างเช่น เอ่อ คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย เขาต้องมีดาวที่สำคัญเกี่ยวข้องกับการงานเสวยฤกษ์หัสตะภูมิปาโล ถึงจะรับราชการได้ ถ้าไม่มีฤกษ์หัสตะภูมิปาโล โอกาสจะรับราชการจะยาก แต่คุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นต่ออีกอันหนึ่งนะ เขาเกิดวันพฤหัส คนวัน คนเกิดวันพฤหัสเนี่ย รับราชการเยอะมาก และรับราชการดีกว่าคนเกิดวันอื่นนะ อ่ะ ทีนี้คุณทักษิณเนี่ยเกิดวัน วันสีชมพูไง เนี่ยอาจารย์เห็นแล้วนะ ทำไมเขาเลิก เขาเลือกกับพรุ่งนี้ เพราะพรุ่งนี้เป็นวันอังคาร คนเกิดวันอังคารก็ต้องกลับวันอังคาร เพราะวันที่แข็งที่สุดของเขาคือวันอังคารนี่ คุณทักษิณก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ เหมือนอาจารย์ เพราะอะไร เพราะว่าคนเกิดวันอังคารชอบกินเนื้อ เกี่ยวอะไรกันคะอาจารย์อย่ามามั่ว อ่า จริงๆ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยนะ ตอนที่ท้องไปถามแม่ได้เลย เออ แม่อาจจะชอบกินมังสวิรัติ เพราะคนเกิดวัน เอ่อ วันจันทร์เนี่ยเป็นนางฟ้ามาเกิด คนเกิดวันอังคารก็จะเป็น เอ่อ เขา คือเขาก็ชอบพูดว่าเป็น เอ่อ จริงๆไม่ใช่ คนเกิดวันอังคารเนี่ยเป็นพวกนักรบมาเกิด ต้องเป็นพวกสายทหาร สายปกป้องอ่ะ สายจู่โจมอะไรเงี้ยมาเกิด เป็นพวกที่ไม่ยอม ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอย่างเงี้ยนะ นี่คือคนเกิดวันอังคารนะ ทีนี้คุณทักษิณก็เลือกเป๊ะเลย เลือก เลือกสอดคล้องกับดวงตัวเองเลย ก็คือเลือกกลับมาในวัน วันอังคาร ซึ่งเป็นวันที่แรงที่สุดของตัวเอง เกิดเดือนเก้าเห็นไหม เกิดเดือนเก้าก็กลับเดือนเก้า แต่คนละขึ้น ข้างขึ้นข้างแรมนี่คนละวันกันนะ แต่ทีนี้ เอ่อ เกิดลัค เอ่อ เกิดลัคนากันนะ แต่ลัคนาเกิดเนี่ยเป็นหัสตะภูมิปโลดาวฝ่ามือ ใช่ไหม ก็กลับ ก็กลับ อาจารย์เข้าใจว่าเขาจะต้องกลับฤกษ์หัสตะภูมิปโลนี่แหละ เพราะว่า เอ่อ อาจารย์ที่ทำฤกษ์ให้กับคุณทักษิณเนี่ย เขา เขาเป็นระดับอาจารย์ไง เขาไม่ใช่อาจารย์ปลอม เป็นอาจารย์จริงๆ เป็นอาจารย์โหร โอ้โห รุ่น รุ่นใหญ่ของประเทศไทยเลยนะ ดังนั้นก็คือว่า เอ่อ ดังนั้นเขาก็ต้องกลับตรงฤกษ์แน่ อาจารย์คิดว่าเขาต้องกลับตั้งแต่นาทีที่ เก้าโมงสิบเก้านาที แต่ขึ้นอยู่กับว่าเขาใช้ เขาใช้อะไรเป็นตัวนี่นะ คือเขาอาจจะใช้ ใช้เวลา take off ก็ได้ หรือก็คือเขาทำทั้งคู่ใช้ทั้งเวลา take off และเวลา landing เพราะว่า เอ่อ จากสิงคโปร์มาเมืองไทยมันใกล้ใช่ไหม เขาสามารถจะ take off ได้ภายในเวลา หนึ่ง ชั่วโมงอยู่แล้ว เพราะว่าราศีกันเนี่ยมีเวลาทั้งหมด สอง ชั่วโมง สี่สิบแปด นาที เขาถ้าเกิดเขามา เอ่อ เก้าโมงสิบเก้า เนี่ย ยังไงเนี่ย เขาก็ต้องมาถึง landing ก่อน สิบเอ็ดโมงสิบ นาทีอยู่แล้ว ดังนั้นเขาก็ต้อง เอ่อ landing ใน ในราศีกันอยู่แล้ว ซึ่งเขา เขาจงใจนะ อาจารย์คิดว่าเขาจงใจที่จะกลับมาในลัคนาราศีกัน ก็คือราศีเกิดของเขาในฤกษ์เดียวกับฤกษ์เกิดของเขาด้วยนะ แต่ว่า แต่ถามว่าดีไม่ดี เดี๋ยวอาจารย์จะวิเคราะห์ให้ว่า เออ ดีหรือไม่ดี แต่นี่คือพูดให้ฟังก่อนว่า เออ เขากลับมาฤกษ์อะไร ราศีอะไรนะ ทำไมเขากลับอันนี้ เพราะว่าเขาเกิดวันอังคารไง เขาเดินเนี่ย เห็นไหม เขาทำดวงซึ่งสอดคล้องกับการเกิดของเขาเลยนะคะ คิดว่าน่าจะทำเพื่อมีใช้ เพราะ เพราะว่าคนเราเนี่ย เอ่อ วันที่แข็งที่สุดก็คือวันที่ เอ่อ เราเกิดนะ อันนี้ยังไม่ดูฤกษ์ล่างนะ เพราะฤกษ์ล่างไม่ใช่ว่าเนี่ยพูดไปไม่ได้นะ เว้น เว้น เว้นไว้จะไม่พูดเรื่องฤกษ์ล่างแล้วกันนะคะ อ่า เดี๋ยวอาจารย์มีทำตอนสองเนี่ยมันยาวไป